สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อุ้มสิพาพี่น้องมาชม เบื้องหลังการแสดงนะคะของเวทีชีวิตนะคะเนาะมื้อนี้นะคะบ้านฮักของต้าวแก้มค่ะ เพิ่นก็มาเลี้ยงกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะหลายหลายพี่น้อง จักกระเพาะปลาแน่จักยำแหนมแน่เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ คนที่มารีวิวมื้อนี้ก็คือ พญาก้องวายุค่ะ ฉายาของเพิ่นคือพญาเซิงว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็มาย่างเลาะเบิ่งแล้วกับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเป็นหยังคือเอิ้นข่อยพ่อพญาข่อยอยากเปลี่ยนเป็นต้าวบางต้าวเพิ่นว่าเอิ้นข่อยต้าวได้บ่ว่าซั่นไปชมคลิปกันค่ะ ว่าจากพ่อพญาสิเป็นต้าวก้องได้บ่ รับชมพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ เป็นมื้อ จริงแล้วนะครับผมวันที่6นะครับผม <coughs> อย่าลืมติดตามนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผม มาครับมาซ้อมมาที่นี่ กำลังสิเด็กมากินข้าวกินน้ำนะครับผมอันนี้คือ มีอย่างแน่นอนนี่เนาะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลานะครับผมก็เป็น
อันแหนมคุก
แหนมคุกอันนี้แหนม บกคุกอ๋อเครื่องของแหนมคุก
เครื่อง แม่กับขนมกับน้ำ
ปลาผักหญ้าก็มันพวก ขนมน้ำโคกน้ำหวานน้ำแนวกินแนวอยู่ปาด บ้านเตาแก้มครับผมเบ้ยเฮ็ดขาดเฮ็ดดีเฮ็ดงาม
ครับ
ขอบพระคุณนะครับผมบ้านเตาแก้มนะครับผม โอ้ เจ้าคือซื้อได้ซื้อเต้าซื้ออย่างดีนะวะ ข่อยคือบ่มีเต้ามีเตื้อมีอย่างคือเขาเผา
ย้อนมากินหลายแล้วเจ้าได้ใส่เป็นตัวแก้ม
โอ้ย ข่อยย้อนเฮ็ดหยังวะข่อยคือได้ซื้อพญาวะ
อ๋อ ยิ่งใหญ่เกรียงไก่เลย
ข่อยละซื้อพญาได้นี่โอ้คือบ่ซื้อเต้าคือเขาแหน่เป็นตาหักเป็นตาแพงเนี่ย
เต้ากล้อง
โอ้ยบางทีล่ะพี่น้องนี่เขาดิบสติ๊กเกอร์ บ้านเตาแก้มนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมสำหรับอาหารนะครับผมสำหรับกลุ่มบีนะครับผมมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่โรงละครนะครับผมเย็นนี้แล้วนะครับผมเมื่อแรกนี้นะครับผมเฮามีไร้กลุ่มปิดนะครับผม EP ที่23นะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมบัตร129 บาทนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มีอย่างเสื้อไผ่แน่นอนครับผม ทีมบี สู้ว่าเฮาทีมบี
สู้ เอ้ย
ยื้อสู้แข็งแรงเนี่ยทีมบี
นี่
ทีมบีเฮาสู้วะ
สู้
เอออ้าว
นี่ไอ้กล้อง
ฮะ
เขาเฝ้ากินพี่เบียร์เขาเฝ้ากินไอ้อิ่ม
เนี่ย แมนเป็น
เหลือซ้ำไหนหยอดยาซ้ำนั้น
เลือซ้ำไหนหยอดยาซ้ำนั้น
นั่นไอ้น้ำเป๊ปซี่นี่เขาถือไปจาก3-4 ขวดที่เหลือหยอดยา
ฉีดยาลงโอ
แมนสี่เขาเล้ย
ยฉีดได้ต่อผู้บริโภคอีกแล้วแต่ว่าบ่เป็นอย่างบ่เป็นทีมเฮาเห็นบ่ โอ้ยเนาะอ่ะเอาไว้ซ้ำนี่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อเป็นนั่นกำลังใจให้ก้องวายุด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เป็นจั่งใดคะกับข้าวกับน้ำของบ้านต้าวแก้มนะคะบ้านฮักต้าวแก้มโอ้ยเป็นตาแซ่บคักเนาะค่ะเนาะยำแหนมก็เป็นตาแซ่บสาวอุ้มเห็นแล้วก็โอ้ยอยากนำค่ะ นี่ใกล้สิได้เวลาข้าวแลงพอดีหิวข้าวแล้วค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องมีคอมเมนต์เกี่ยวกับ บ่าวก้องวายุจั่งใดคะว่าสิเป็นต้าวก้อง หรือสิเป็นพ่อพญาเซิงอันใดคือกว่า พี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ ก่อนสิจบคลิปนี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องอุ้มยอดรักชาแนลเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังและแรงใจ ให้อุ้มได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้อุ้มขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง